YANMAR B50 สภาพดีเก่าญี่ปุ่น มีใบอินวอยไม่เคยใช้ในไทย เครื่องดีเซล4สูบแรงดี ปั๊มดี ปั๊มนิ้วคอนโทรลลูกหมาก แทร็กยางสวย มีใบมีดดัน เทียบเท่า PC 50 ชั่วโมงทำงานน้อย 3,000 กว่าชั่วโมง เก็บงานทำสีใหม่เรียบร้อย สภาพพร้อมใช้งาน ราคาไม่แพงต่อรองได้ค่ะ ราคา 255,000 บาท ติดต่อได้ที่เบอร์ 084-333-8588 แวะมาดูรถได้ ร้านตั้งอยู่ที่บางเสาธงสมุทรปราการ มี location ใน description ด้านล่าง ฝากกดติดตามเพื่อให้ไม่พลาดรถราคาถูกที่เข้ามาใหม่นะคะ